สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้ GM สุดแสนใจดีนะครับผมจัดจี้ skin dark มาให้เราใหม่ถึง 5 จี้ด้วยกันซึ่งไม่ใช่ dark ธรรมดานะครับผมพื้นหลังของเขาเป็นพระจันทร์เต็มดวงด้วยก็เนื่องจาก วันเพ็ญเดือน 12 หรือเปล่านะ เราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าจะมีจี้อะไรที่นำกลับมาเป็น skin dark บ้าง จี้แรกนะครับผมมีชื่อว่าน้องตุ๊กตา Summer Dark นะครับผมความสามารถของน้องก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกไปยังเมืองของฉันเนาะมีโอกาส 70% นะครับผมที่จะเพิ่ม ค่าผ่านทางแบบ fix เนาะคูณ4นะครับผมค่าผ่านทางแบบ fix นี้มันก็จะออกผลหลังจากที่ศัตรูนั้นดูดค่าผ่านทางเมืองคูณเราไปแล้วนะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกยังพื้นที่ของฉันเนาะเพิ่มค่าผ่านทาง อีก 200% แค่นี้เหรอ แค่นี้เลย ใช้อันเก่าก็ได้มั้ง <laughs> ถ้ามันจะไม่มีความสามารถใหม่อะไรเลยขนาดนั้นนะครับผม 70% มันก็ถือว่ายังน้อยนะสำหรับความสามารถคูณ 4 นะครับ บัตรเชิญปาร์ตี้บอทดักจับนะครับผมเวอร์ชัน dark เนาะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทำการย้ายทันทีมีโอกาส 60% เนาะเรียกกลับลงมาในตำแหน่งที่เรายืนอยู่นะครับผมบวกอีก 25% เมื่อไม่แสดงผล อันนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์โคตรเยอะ ไม่ต้องรอให้ 25% บวกหรอกติดแน่นอนนะครับผม 60% แล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันเรามีโอกาส 75% นะครับผมจะค่าผ่านทางพื้นฐาน 70% แล้วก็เรียกศัตรูมาแบบสุ่ม1คน แต่ว่ามัน2จี้แล้วนะที่ความสามารถมันก็งั้นๆนะทำไงดี จี้ต่อไปนะครับผมสวิตช์หลุมดำโล่นะครับผมความสามารถก็คือเมื่อตกไปที่ของฉันเนาะมีโอกาส 60% นะครับผมที่จะชาร์จโล่สามารถชาร์จได้สูงสุด2ขั้นครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการติดตั้งหลุมดำมีโอกาส 80% ที่จะสลับตำแหน่งหลุมดำกับหลุมขาวนะครับผมอันนี้ถ้าใครว่าใครนะครับผมใช้ตัวละครที่สร้างหลุมดำเนาะจะเป็นอะไรที่โคตรน่ารำคาญสุดๆเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้ขนามือลุงหรอก <laughs> จี้ต่อไปนะครับผมหมวกปาระเบิดไทเทเนียมแบบ dark นะครับผมความสามารถก็เพิ่มอัตราการควบคุมลูกเต๋าแม่นยำ 54% นะครับผมกดคู่คี่บวกเพิ่มไปเลยอีก 15% เนาะมีโอกาส 85% ที่จะบังคับการดักจับบังคับการบังคับย้ายนะครับผมสูงสุด 2 ครั้งแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คมีโอกาส 55% นะครับผมยิงระเบิดตามใจฉันนะครับผมไปยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม55หรอมันก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะปกติมัน 45 ใช่ไหม ว้าว อันสุดท้ายนะครับผมสิ่งดีๆที่ผมจะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมทุกท่านก็คือเกาะลอยฟ้าหลุมดำปกติแล้วนะครับผมความสามารถในการควบคุมลูกเต๋าหน้าหลังนะครับผมมันจะแค่ 70% เนาะมันออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับผมอันนี้มันเพิ่มมาให้ถึง 5% ด้วยกันนะครับผมติดแน่นอนถ้าไม่ติดก็ทอยต่อนะครับผมเนาะรอบต่อไปติดแน่นอนแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาของเรานะครับผมมีโอกาส 85 สร้างหลุมดำหรอ ผมกำลังคิดอยู่ว่าระหว่างเกาะลอยฟ้าหลุมดำกับเกาะลอยฟ้าขังกงอันไหนมันจะเล่นได้เวอร์ไวกว่ากัน แต่ถ้าเกิดสมมุตินะครับสมมุติว่าผม <laughs> คิดไว้ว่านะถ้าเกิดว่าจะเอาไปเล่นกับเวอร์ไวทุกตัวมันก็ต้องเกาะลอยฟ้ากักขังหรือเปล่า มันจะได้ขังกงเขาได้ถ้าเกิดว่าเอาหลุมดำมาก็เอาหลุมดำถุงมือธานอสมามันจะได้สร้างฟองได้อันนี้ก็เหมาะสำหรับสายล่มดีนะครับผมถ้าเกิดว่า2จี้นี้อยู่ด้วยกันน่ะตัวไหนมันก็เล่นได้แหละเพราะว่าตกเมืองปุ๊บขังกงเขาแล้วก็วางหลุมดำแล้วก็ให้เขานั่นกลับมาที่เมืองของเราที่มีฟองสบู่อยู่อ่ะ2ครั้งปั๊บปุ๊บเขาก็ตายแล้วเนี่ย อันนี้มันก็จะเล่นยากหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้มี จี้อื่นๆที่มีความสามารถขังกงแล้วใช่ปะล่ะ นะครับผมเหมือนจะจามด้วย วิธีการหานะครับผมเราสามารถหาได้แบบยากๆนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องสะสมเทพีแห่งการอัญเชิญ S นะครับผมทั้งหมด5ตัวด้วยกันเนาะ5ตัวหมดทุกตัวเลยนะครับผมส่วนเทพีนะครับผมสามารถหาได้จากการสะสมคัมภีร์คาถาความมืดนะครับผม A บวกทั้งหมด5เล่มซึ่ง A บวกก็ต้องสะสมสมุด A นะครับผมตำราเคล็ดลับวิชาเนาะทั้งหมด5เล่มนะครับผมดังนั้นเอา5มาคูณ5มาคูณ5หรือว่า5ยกกำลัง3ถูกเปล่าถูกนะครับผมก็ได้เท่ากับ125 GA นะครับผมแต่การสุ่มของเรานั้นมันมีสิทธิ์ที่จะได้ S ด้วยและมันมีสิทธิ์ที่จะได้ A บวกด้วยนะครับผมดังนั้นเราไม่ต้องหาตะบี้ตะบันถึง125 G หรอกนะ พูดให้มันเวอร์ไปงั้นแหละ หรือว่าใครก็ตามนะครับผมที่เปิดหา5อันไม่ได้ได้4อันเนาะก็เอา4อันนั้นนะครับผมมาถมกับจี้ท็อปก็ได้เพราะว่าจี้ท็อปมัน ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยอะเนาะกำขี้ดีกว่ากำตดนะครับผมหรือว่าเราไม่อยากได้จี้ใหม่นะครับผมจี้ดักเก่าๆก็กลับมานะครับผมอย่างเช่นจี้โดนก๊อปปี้ซูเปอร์ชิลไดเมนฮะ จี้โดนก๊อปปี้ซูเปอร์ไดเมนชั่นนะครับผมแล้วก็รองเท้านินจาก๊อปปี้อันนี้ลุงมีอยู่นะครับผม ดีมากเลยนะแล้วก็จี้ต่อไปนะครับผมรองเท้าซูเปอร์ไดเมนชั่นอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมตัวละครในอนาคตได้ใช้แน่นอนจี้ต่อไปนะครับผมการเชิญปฏิกับดักไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ มันก็ไม่มีด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายยังนะครับผมหมวกไทเทเนียมโจมตี dark เนาะอันนี้ลุงก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็บัตเทิลปฏิราชาปรุงเนเทสนะครับผม อันนี้ก็ อยากได้อยู่ นิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายท้ายสุดแล้วจริงๆนะครับผมโดนบริการ หุ่น หิมะนะครับ อันนี้ก็คือเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่น ใช่ไหม ดีไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน ตอนนี้คือลุงกำลังคิดว่าจะหาจี้ไว้ให้กับตัวละครในอนาคต ซึ่งมันเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับผม เราก็ต้องรอให้ตัวละครนั้นมาก่อน ไม่ต้องหาเผื่อไว้เนาะ ได้ตัวละครมาแล้วค่อยหาจี้ที่เหมาะสม ก็ยังไม่สายนะครับผม เผื่อมีจี้ใหม่ๆที่เหมาะสมกว่าจี้เดิมๆเนาะ เราจะไม่ได้เสียเวลาในการหาก่อนนะครับผม อันนี้ฝากเตือนไว้เนาะ ได้เวลาดวงดี นี่ก็คืออีเวนต์ของทุกคนนะครับผม ล็อกอินรับตั๋วสุ่มวัตถุดิบพิกเซลนะครับผม A บวกไปแล้ว1ครั้งนะครับผม ถ้าเล่นชนะก็ได้มาอีก1ครั้งนะครับผม สูงสุด2ครั้งนะ แล้วก็สะสมถ้าเกิดว่าได้เพชรก็รับไปเลยนะครับผม 50 เพชร ซึ่งโคตรน้อยเลยครับ โอ้ย คิดถึงเกม Terraria อยากเล่นจัง กลับไปเล่นเกม Terraria ดีกว่าไหม และนี่แบบใหม่แบบสับนะครับผม แบบที่คนแก่ๆรู้ไม่สามารถรับได้เนาะ ก็คืออีเวนต์สำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่กลับมานะครับผมในวันที่ 7 พยถึงวันที่ 10 พยนะครับผม ก็คือตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางซูเปอร์บวก5คูณ3อันนะครับผม กับเพชรอีก 500 เพชรเนาะ ในเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเปิดเราดวงดีจริงๆนะครับผม เราก็จะได้รับ GS หรือว่า GS บวกไปเลยก็เป็นได้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน มันจะแจกเหรอลุงคิดว่าไอ้เกมนี้มันไม่น่าใจดีขนาดนั้น ลุงคิดว่ามันต้อง น่าไง ว่าละ มันเป็นแหล่งรวมวัตถุดิบ เพราะว่าวัตถุดิบที่เราจะทำอีเวนต์อ่ะ เราต้องซื้อแพ็คนี้ มันไม่ได้แบบแจกมาอย่างนั้นหรอก โอ้โห GM ขี้งก เรียกให้คนกลับมาทั้งทีก็แจกแค่ตั๋วซูเปอร์ ใจสลายจริงสำหรับคลิปนี้นะครับผมลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับผม ลุงพยายามทำเสียงให้ดังที่สุดแล้วเนาะ จะเจ็บคอแล้วเนี่ย <coughs> ไปแล้วครับผม จุ๊บจุ๊บ